ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 ตุลานะครับ พอดีวันนี้เข้ามาที่สำนักงานของท่านรอง เอาหินออกเหลืองๆ จะเป็น ไม่ทราบว่าจะเป็นหยกหรือเป็นอะไร ให้ท่านลองเช็คดูว่าเป็นแร่ธาตุชนิดไหนครับ ตอนนี้กำลังส่องดูอยู่นะครับ ว่าเป็นแร่ชนิดไหนนะครับ เพราะว่าหินชนิดนี้ได้มาจากก้นบ่อนานแล้วครับ ท่านรองคาดว่าเป็นแร่ชนิดไหนครับ
ดูเบื้องต้น เป็นหินครับ
หินนะครับ
หิน
แต่กลางคืนส่องออกสว่างสว่างเลยนะครับ ทั้งก้อน
เป็นหินธรรมดาแต่ไม่ใช่หยก
ไม่ใช่หยก
ตามที่ประธานบอก
ครับ
เนื่องจากว่าหยกจับปุ๊บแล้วมันจะเย็น เบื้องต้นหยกมันจะเย็น
ครับ ครับ
แล้วถ้าเอาไฟส่องดูปุ๊บมันจะทะลุนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ถือว่าหินก้อนนี้สวยนะครับ
ครับ คาดว่าหินก้อนนี้มีอายุกี่ร้อยปีครับ ท่านรอง
คงนานอยู่ครับ อันนี้ประมาณไม่ได้ เนื่องจาก แต่อันเนี้ย อันนี้จะนานกว่า
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ที่จะเอาไปเอ็กซเรย์นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ดูดีกว่า
ครับ
ตัวนี้น่าจะ ทางคุณค่าสู้ไอ้วัตถุตัวนี้ไม่ได้
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ฟันธงไม่ใช่หยก เนื่องจากว่าไม่เย็น ไม่เย็นแล้วเป็นหินธรรมดา ดูตามสายตานะครับ
ครับ
เป็นหินธรรมดาครับฟันธง
ธรรมดา ฟันธงครับ ครับ คาดว่า
แต่ตัวนี้ หินธรรมดา แต่ตัวนี้เอาไปเอ็กซเรย์ยังครับ
ยังครับ ยังไม่ได้เข้าไปที่ศูนย์แล็บเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดีครับรอง
ตัวนี้น่าจะเอาไปเอ็กซเรย์นะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ วันนี้ก็ได้สิ้นสุดการวิเคราะห์หินก้อนนี้แล้วนะครับ ว่าเป็นหินธรรมดานะครับ แต่มีความสีที่น่าสังเกตอยู่ก็สวยงามดีครับ ท่านรองฟันธงมาแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดอะไร กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
มีอะไรอยู่แล้ว